ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเรา ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KM-SOCIAL กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน IG หรือ Instagram กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตอากลับออกไปค่ะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะเราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นถูกใจรวดเร็วอันใหม่ตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่จุดสามจุดตรงมุมโพสต์ค่ะ Copy ลิงก์มาเลยนะนำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่มอ่าหนึ่งร้อยไลค์เนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะหรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้กันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาค่ะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความนะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะหากเพื่อนของเราสนใจค่ะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนเนาะเมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบห้าร้อยบาทกันแล้วค่ะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยค่ะมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องกันเลยเนาะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะไปดูยอดไลค์โพสของเรากันเนาะ โพสต์อันนี้นะคะยอดไลค์อยู่ที่สามสิบไลค์นะคะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดไลค์ของเราค่ะจากเดิมมีสามสิบไลค์เองนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไลค์กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะสั่งซื้อไม่ถึงห้านาทีหรอกค่ะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ